สวัสดีครับผมและกลับมากับ zellfie อีกครั้งนะครับผมแล้ววันนี้ครับผม มาในเกมที่เรียกว่าสุดยอดเลยครับผมที่หลายๆคนอาจจะจำคุณคุณสมปองได้นะครับผมซึ่งเขาได้จากเราไปแล้วก็ช่างหัวเขาไปไรครับผม แต่วันนี้ครับผม เรามาเกมเดิมครับ Surgeon Simulator ครับผมซึ่งวันนี้มา ต้องเป็นหมอผมไป ศึกษามาบ้างแล้วซึ่ง ผมคิดว่าผมจะรักษาคนไข้คนนี้ได้นะ ก็เดี๋ยวมาลองดูกันว่า จะเป็น อย่างไร ใครปิดไฟ ผมจะผ่าตัดแล้วผมปิดไฟทำไม พยาบาลก็เปิดไฟหน่อยครับ เอาเหรอ โอเคโทษทีใส่กับด้าน ไม่ ไม่ใช่วันนี้ผมเอาจริงนะฮะ ไม่ใช่เล่นจริงๆ วันนี้จะมาคุณหมอจะมาผ่าตัดเอ่อหัวใจใหม่นะครับผมด่านแรกเหมือนเดิมเลย รู้เรื่องไหมเนี่ยฟังรู้เรื่องไหมด่านแรกเหมือนเดิมเลยแต่ว่า เรียกว่าต้องเสริม inner ความเป็นหมอคนนิดนึง โอเคครับผมเดี๋ยวจะไม่รอดอันนี้ไม่ใช่คุณสมปองนะสมพงษ์สมปองตายไปแล้วนะครับอันนี้ชื่อ ปองนวล <laughs> อะไรชื่อปองนวลโอเคครับเรามาเริ่มกันเลยนะครับผมการผ่าตัดหัวใจนะครับผม ก่อนอื่นนะครับผมว้ายปิดไฟครับปิดไฟ ไม่ใช่ ไม่ใช่ครับผมไม่ปิดดีกว่าเดี๋ยวฟังกันไม่รู้เรื่อง โอเคครับเริ่มครับโอเคครับหลังจากที่ผมนะครับผมได้ไปร่ำเรียน การเป็นหมอมานะครับผม ปิดปากทำไมผมไปเรียนมาถึงกับสิงคโปร์เลยทีเดียวครับผม อย่างนั้นแหละ <laughs> โอเคครับเริ่มกันเลยอย่ารอช้าเลยทั้งนั้นผมเดี๋ยวคุณปองนวลใช่ไหมฮะจำชื่อคนไข้ไม่ได้คนชื่อปองนวลจะตายเอานะครับผม มันเล่นยังไงวะลืม <laughs> โอเคครับผมโอเคครับผมเพิ่งมามือก็หักแล้วกูโอเคครับ หืม โอเค โอเคครับผม มา จุ๊บ กดยังไงวะจุ๊บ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 โอเคครับผมขั้นตอนแรกครับผมเราต้องเอากระดูกออกก่อนโอเคครับผมเหมือนเดิมครับเหมือนเดิมทักทายครับทักทายลูกค้าครับผมทักทายคุณปองนวลครับผมอันนั้นอันนั้นอันนั้น ถ้าใครไม่ถนัดนะครับผมก็จะเป็นอย่างนี้ครับ หรือว่า รู้กัน เรารู้กันเราจะไม่พูดนะครับโอเคครับผม โอเค โอเคครับผมเจาะง่ายๆครับผม แล้วทำการเจาะกระดูกครับผม โอเคครับผมถือว่าเป็นไปได้ด้วยดีครับผมคุณปองนวลปองสีปองสักปองครับผม ยังถือว่าโอเคอยู่นะครับผม ไม่ขาดสักทีตรงนี้อ่าเรียบร้อยครับผม ประเด็นคือทำไมผมต้องเอียงหัวตามครับผม ไม่ทราบเหมือนกันนะฮะ โอเคครับผมโอ้โอ้เดี๋ยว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  ค่อยๆเจาะกันไปครับผมไม่ต้องรีบร้อนครับผมคุณปองนวลยังอยู่ดีโอเคครับ เรียบร้อย อ่ะเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยไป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  ไป ไป ขึ้นไป ขึ้นไป เจาะสะพุนเลย โอเคครับผมแล้วเก็บ ไปแล้วครับผมเครื่องมงเครื่องมือ เก็บกระดูกทิ้งก่อนครับ โอเคครับผม ง่ายๆครับถอดปอดเอามาอย่างนี้เลยผมเพิ่งรู้ว่ามันง่ายขนาดนี้ โอเคครับผมปอดไปแล้วหนึ่งข้างครับโอเคครับผม เอาปล่อยข้างก่อนเอาปล่อยข้างก่อน ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ โอ้ยจะตายแล้วว่ะ โอเคครับผม ไม่เป็นไรไม่เป็นไรยังมีอีกปอดมีปอดเดียวเฮ้ย โอเคครับผม แป๊บนึงนะเลือดมันลดเร็วจังวะ ไป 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 โอเคครับเรียบร้อยครับผมได้มาอีกปอดแล้วรู้สึกจะปอดบวมนะปอดใหญ่เชียวแป๊บนึงนะครับผม ต่อไปครับขั้นตอนต่อไปครับ มันไม่ออกโอ้โหโอ้โหไส้แตก โอเค โอเคครับผม เหมือนเราต้องตัดอะไรสักอย่างตรงนี้เนาะเชาะแชะเชาะแชะ เชาะแชะเชาะเชาะเชาะ เรียบร้อยครับผมขาดแล้วครับ ง่ายดายครับโอ้โหต้องทำด้วยความเร็วครับผม มือเลือดออกตรงไหนเนี่ยฮะ ติดติดม้ามึงเนี่ย มาลุย อ้าว จำชื่อคนไข้ไม่ได้ปองนวลครับผมไม่เป็นไรครับผมปองนวลถือว่ายังสลบอยู่เดี๋ยวไปชุบชีวิตเขากันมาใหม่ เรียบร้อย เอาปอดไปด้วย นี่ครับโอเคต่อไปเอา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 ม้ามออกครับผม โอ้ย โอ้โห ม้ามหายไปแล้ว โอเคครับมาลุยกันต่อนะครับผมต้องตัดไอ้สายนี่นะครับผม ฮะ
หนูซื้อข้าวมาฝากค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยว ซื้อมาม่ามาให้ด้วย ขอบคุณมากเลยเดี๋ยววันนึงเดี๋ยวผมผ่าน
กินเดี๋ยวนี้นะคะไอ้ดอก
เออเดี๋ยวกินก็กินเลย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 ครับ โอ้โห ก็ตะกี้พยาบาลเอาเอามาม่ามาให้นะฮะ พยาบาลนี้เนี่ยมาม่าอร่อยมาก ขอช่วยคุณปองสีก่อน
ถ้าเกิดกินไม่หมดนะกูจะด่าพ่อมึง
ชื่ออะไรนะปองนวลก่อน เออเดี๋ยวแดกกันไกลนะครับผม บาดหน้าไปนิดนึง เฮ้ยเฮ้ยกันไกลกันไกล <laughs> อันนี้คืออะไรวะ <laughs> โอเคครับเหมือนเราต้องเอาหัวใจนี้ออกเนาะ อุ้ยเรียบร้อยว่ะหัวใจหยุดเต้นแล้วทำไมเอาตายยังวันเนี้ย มีหัวใจของแก เอาไปซะ นี่ลำบากกูไหมเนี่ยฮะที่หลังดูแลดีๆนะเอาหันหน้าเลยสายหน้าอีก นี่ครับหัวใจใหม่โอ้โหสีสันสดใสงดงามครับผมแต่หลายคนถามว่าเอ้ยผมรู้ได้ยังไงเป็นอย่างนี้อย่างนี้ ไปดูเข้ามาครับ <laughs> เอาละครับเรียนโยนโบลิ่งครับผมเชาะ อ้าวไอ้ ไปเลยนะผมต้องทำไงบ้างอะ จะบอกว่าไม่เคยถึงขั้นนี้ได้ อุ๊บ ปองสนวนชื่ออะไรว่าปองนวลร้อยแล้วครับผมนี่เรียกได้ว่าเป็นการผ่าตัดครั้งแรกของผมนะครับผมที่สำเร็จมาหลังจากที่ไปเรียนจากออกซ์ฟอร์ด มานะครับผมก็ ก็ก็ถือว่าถือว่าโอเคครับผม ก็เดี๋ยวผมก็ต้อง ขอขอจบคลิปนี้เพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับผม คุณพยาบาลนี่เรียกว่าด่าพ่อล่อแม่แล้วครับผมบอกให้กินมาม่าให้หมดครับ ก็โอเคอะ วันนี้คุณ ปองนวลนะครับผมก็ก็รอดชีวิตไปจากน้ำมือของผมได้ก็ถือว่าโชคดีมากก็ใครหลายๆคนที่อยากด่าผมด้านล่างครับด่าได้นะครับในการช่วยคุณปองนวลครับผม ครั้งหน้าจะมีอะไรนะครับผม อย่าลืมมาติดตามมันดูนะครับผม อย่าลืมกด Subscribe ด้วย กูไหว้แล้ว สำหรับวันนี้ มาม่าก่อนครับ